สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพเจอกับผมอีกแล้วนะครับลุงจงครับ วันนี้ลุงจงจะพาท่านผู้ชม มาดู ต้นไม้สมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะครับ อยู่ข้างหน้านี่ครับ พอดีอยู่ข้างๆบ้านนี่ครับอยู่ท่อระบายน้ำนะครับ ขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับ ต้นอะไรครับท่านผู้ชมครับ ละหุ่งครับ ละหุ่งที่เขาเอาไปทำน้ำมันละหุ่งนะครับ ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจของไทยด้วยนะครับละหุ่งเนี่ย ไทยส่งละหุ่งเป็นลำดับต้นๆของโลกนะครับ อันนี้คือละหุ่งขาวครับเพราะว่ามันมีสองชนิดนะครับละหุ่งแดงกับละหุ่งขาว ดูนะครับถ้าละหุ่งแดงมันก็จะยอดมันจะสีแดงๆนะครับลูกมันจะออกแดงๆนะครับวันนี้ลูกสีเขียวเป็นละหุ่งขาวนะครับ ละหุ่งขาวนะครับ ละหุ่งนี่ชื่อท้องถิ่นนะครับ ก็เรียกต่างกันอยู่เหมือนกันนะครับอย่างภาคเหนือเขาเรียกว่ามะโหงหิน หรือมะหุ่งนะครับ ส่วนภาคกลางเราก็เรียกละหุ่งขาวละหุ่งแดงนะครับ ส่วนจีนก็เรียกว่าปี่มั่ว นะครับ ภาษาอังกฤษลุงจงไม่รู้นะครับ <laughs> ละหุ่งนะครับเป็นตระกูลเดียวกับถั่วดาวอินคานะครับถิ่นกำเนิดในแถบ แอฟริกาตะวันออกนะครับ ก็อียิปต์ เอธิโอเปียลิเบียนู่นนะครับ แต่ปัจจุบันก็แพร่กระจายทั่วโลกแล้วครับ ปลูกกันทั่วเลยบราซิลอินเดียนี่ก็ส่งออก ก็พอๆกับไทยนะครับ แต่วันนี้ลุงจงจะมาบอกสรรพคุณการรักษา โรคได้นะครับ ของ ละหุ่งเนี่ยครับ เป็นสรรพคุณทางยานะครับ มีเยอะเหมือนกันนะครับ มีทั้งรากทั้งใบสดนะครับทั้งเมล็ดทั้งน้ำมันนะครับ แต่ละหุ่งนี่เมล็ดกับน้ำมันเขาจะมีพิษ นะครับ ก็ถ้าใช้ก็ต้อง ศึกษารายละเอียดให้ดีนะครับ เรามาดูสรรพคุณกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ว่าเขารักษาโรคอะไรได้บ้างนะครับเริ่มจากรากนะครับ รากของเขานะครับ ก็จะนำมาตำนะครับ ฟอกเหงือกนะครับแก้อาการปวดฟันนะครับถ้าใครปวดฟัน เอารากมาตำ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 แล้วก็เอามา ฟอกที่เหงือกนะครับ แล้วก็ เป็นยาแก้พิษไข้เสื่องซึมนะครับรากของเขานะครับ ส่วนใบสดนะครับท่านผู้ชมครับ 1. แก้เลือดลมพิการนะครับ นำมาเผาใช้ฟอกแก้อาการปวดศีรษะนะครับ แก้อาการปวดท้องนะครับ ช่วยขับลมในลำไส้นะครับ ต้มกินน้ำเป็นยาระบายนะครับ แก้อาการกลั้นปัสสาวะไม่อยู่นะครับพวกที่กลั้นไม่ค่อยอยู่นะครับ ช่วยขับระดูของสตรีนะครับ หรือว่าใช้ใบสดนะครับห่อก้อนอิฐแดงเอาไปเผาไฟนะครับแล้วก็เอามาประคบแก้ริดสีดวงทวารได้นะครับ แล้วก็ใช้เผาไฟนะครับนำไปพอกรักษาแผลเรื้อรังนะครับ หรือว่าใช้ตำเอาใบสดตำนำไปพอกรักษาฝี นะครับ แล้วก็ใช้ ใบสดเผาไฟนะครับ พอกแก้อาการปวดบวมปวดตามข้อ ช่วยขับน้ำนมของสตรีนะครับ แล้วก็ส่วนน้ำมันละหุ่งนะครับท่านผู้ชมก็ใช้น้ำมันละหุ่งนะครับผสมน้ำมันงานะครับ ใช้ทาแก้กระดูกหักกระดูกแตก ได้ด้วยนะครับจะได้กระดูกจะได้เชื่อมกันง่ายนะครับหรือว่าใช้ทารักษาโรคผิวหนังอักเสบได้นะครับนี่คือ สรรพคุณของน้ำมันนะครับ แล้วก็เมล็ดนะครับเมล็ดละหุ่งก็นำมาทุบแล้วเอาจุดงอกออกนะครับ จุดงอกก็คือเอาเปลือกเอาดีหรือว่าใบอ่อนออกนะครับ ใช้ต้มกับนมครึ่งหนึ่ง แล้วต้มกับน้ำเพื่อทำลายพิษ ใช้กินแก้อาการปวดข้อปวดหลังได้นะครับนี่เมล็ดของเขานะครับ มีข้อห้ามด้วยนะครับข้อห้ามคือสตรีมีครรภ์นะครับ ห้ามใช้สมุนไพรชนิดนี้นะครับเพราะว่าอาจจะทำให้แท้งลูกได้นะครับเพราะว่าเขาขับฤดู นะครับ เป็นไงครับท่านผู้ชม ละหุ่งของเรามีประโยชน์มากมายเหมือนกันนะครับ สำหรับวันนี้ลุงจงก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ช่วยติดตามด้วยนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีสวัสดีครับ